โลนี้นะนะก็ไม่ได้มีรีวิวอะไรมั้งก็ เอ่อ บี ที ศูนย์สองอ่ะมัน เดือนหน้ามั้งกว่าจะออกอ่ะผมก็เลยหาคอนเทนต์สักนิดมา ทำดีกว่าเดี๋ยว channel จะได้ละเดี๋ยว channel มันจะได้ไม่ร้างนะก็เอาเป็นของสะสมของผมแล้วกัน ว่าของสะสมผมมีอะไรบ้างแวนการ์ดนะก็เริ่มมาเลยว่า ผมเริ่มเล่น แวนการ์ดเนี่ยตั้งแต่มันเป็นภาค Legion Made เอ่อ Legion Made ของญี่ปุ่นนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าของไทยมันน่าจะเป็น บี ที หนึ่งถึงสี่มั้งผมจำไม่ได้แล้วก็ แล้ว <laughs> ตัดของไทยไปผมผมซื้อมาอยู่นะ Shadow ของไทยอ่ะแล้วผมก็ขายทิ้งไปแล้วผมก็ไปเล่นญี่ปุ่นแทน ก็เริ่มจากอันนี้เลย ก็ซื้อนี่หนึ่งกล่องแล้วก็ อ่า อี บี Abyss มา ก็มาขิงนะขยะนะฮะ <laughs> ว่าทำไมยังไม่ทิ้งสักทีดู <laughs> เออนะ แล้วก็พอเริ่มไปเรื่อยๆก็เก็บทีละใบสองใบไปเรื่อยนะแล้วก็ต่อมามันก็ไปเรื่องของไอ้นี่นะ แอล ดี ใช่ไหม พอ แอล ดี เสร็จก็ ไปต่อด้วยภาคภาค G ใช่ไหมแล้วก็เลย G ไปสักนิดมันก็เข้าภาคนี้เนาะคนเล่นก็จะเปลี่ยนไปนะ ก็ไปไล่ดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างของผมนะแล้วผมมีหลาย deck มากเลยเออนี่ก่อนเอาเป็นเอาเป็น deck ก่อนแล้วกันเนาะ ของผมอ่ะไม่ค่อยเน้นเอ่อพวกอะไรวะ พวก accessory นะก็แบบเขาเรียกว่าไงมีกล่องเดียวแล้วก็เปลี่ยน deck แล้วก็ไปไหนไปกันนะเออมีประมาณสามสี่ deck มั้ง ไอ้นี่เป็นของญี่ปุ่นหมดเลยนะของสะสมผมอ่ะส่วนของไทย Shadow ไทยผมขายไปแล้วแล้วก็กลับมาอีกทีคือคือแบรนด์ดีนะเลยมาเปิด channel เล่นกัน เอ่อเอาอันไหนก่อนดีวะ เอาอันไหน Shadow ก็ได้อันไหนวะอันนี้ก่อนแล้วกันไหนวะไหนวะไหนวะเยอะเหลือเกิน <laughs> ไม่รู้อะไรอะก็ Shadow Revenger นะก็ญี่ปุ่นนะ สมัยนั้นนะผมได้มาสี่ใบในราคาถูกนะก่อนก่อนที่ตัวรีมันจะมาพอรีมาปุ๊บราคามันขึ้นก็เลยก็เลยโชคดีไปว่าได้เล่นมันก็ช่วงนั้นก็คิดเป็น เอ่อ Raging Abyss มั้งใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดแต่ผมชอบเล่นแยกมากกว่านะ เอ่อแล้วสักพัก บี ที หก มันเอ้ย บี ที หก มันก็ให้ตัวนี้มาใช่ไหมตัวนี้แล้วก็พวกขวานมาก็เล่นสนุกอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ บี ที เก้า สไตล์อยู่ไหนวะ ไหนวะ บี ที เก้า มันมันก็ให้ตัวนี้แยกมาใช่ไหมผมเลยทำ deck แยกไปเลยก็ ซื้อสี่ใบเห็นไหมสวยไหมมาดูก่อน เอาให้ดูอะไรก่อนดีวะเนี่ย เออเอา deck เป็น deck deck ไว้แล้วกันเนาะก็มีตัวนี้นะ เห็นไหมสี่ใบญี่ปุ่น ก็ซื้อมาสี่ใบก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะก็เลิกเล่นกันก่อนเสียดายจัดเลย ก็อุตส่าห์ทำ deck แยกไปแล้ว แล้วก็สมัยนั้น พี จี พี จี หายากจัดเลย เอ่อก็ผมจะมาเก็บไอ้พวกนี้ได้มันก็ปาเข้าไปแบบซื้อ แอล ดี แล้วอ่ะเอาค่อยมาตามเก็บ พี จี เอา แล้วก็มีอะไรอีกวะสำหรับ deck นี้ ก็หัว C หัว R คุณภาพ ก็ซื้อเอา ผมเปิด ที ดี ผมซื้อ ที ดี แล้วก็ไอ้นั่นนะ trigger มันเลยมีเยอะ มันก็มีอะไร ช่วงนั้นก็ตามหากันใช่ไหม ตอนมันยังไม่รีผมก็ได้มาในราคาถูก ก็เลยโอเคอยู่ ราคารับได้ แล้วก็คนนี้หากันในควักมั้งช่วงนั้น แล้วอันนี้อย่างละใบมั้งใบละร้อยอย่างมั้ง ตอนนั้น ตอนนั้นผมเริ่มเล่นมัน Legion Mage ใช่ป่ะ พวก Limit Break บางใบมันแบบหลายๆคนมันก็ไม่เล่นแล้วไง เขาก็ขายถูก ผมก็สะสมอ่ะ เออ ก็เลยเอาไป ก็จบไป deck นี้ไม่มีอะไร เอามาดูความทรงจำเฉยๆนะ ผมไม่รู้อะไรละเออพอเปิดดูปุ๊บนึกอะไรออกก็ ก็ก็เมาส์นะ ต่อมาก็เป็นไอ้ไอ้นี่ ไอ้อบิสมั้ง เออใช่ จัดบาวกับอบิส เมื่อก่อนจะเป็น เมื่อก่อนจะเป็นอบิสแล้วเหยียบตัวนี้มั้ง เหยียบมอนเด็ดนะ โอ้เมื่อก่อนฮิตมากเลย ก็ Revenger Shadow Paladin ก็มีแค่นี้ แล้วก็หลังจากนั้นมาเรื่อยๆก็จะมีไอ้ตัวนี้ออกมา อ๋ออบิสอบิสมันก่อนหน้านี้มันจะเป็นกรอบเขียวนะ กรอบเขียวนี่คู่กัน Legion ตัวนี้อืมชอบมากเลยสมัยนั้น มันมันก็เท่นะ แต่ว่าเสียดายตรงที่ Legion มันแบบ Shadow แบบ Revenger มันก็มาแค่สองคู่ไง แล้วก็แม่มดก็อีกสองคู่มันแบบ Legion มันน้อยไปหน่อย บาง clan แม่งอะบาง clan แม่งหลายคู่จัดเลย อิจฉาอยากได้แบบหลายๆคู่สะสมนะ มันก็สวยดีนะ นี่ผมก็มีใบเดียวเหมือนกัน คู่เดียว ไม่มีงบนะมีแค่นี้ เอ่อแล้วก็อะไรอยากอยากสะสมพวกอันนี้เยอะๆนะมันมันสวยดีแต่แต่เสียดายตรงที่แบบพอเข้าภาคจีแล้วแบบรีเวนเจอร์มันเขามันก็ไม่ค่อยเล่นใช่ปะมันไปสายไอ้นั่นแทน มันไปสายลูอาร์ตแทนผมก็ไม่ได้เก็บต่อแล้ว ก็เลยเอามานั่งเปิดดูนะผมไม่รู้นะว่าแบบวันดีคืนดีมันอาจจะขายเพราะว่าจะขายทั้งหมดนี่ทิ้งก็ได้มานั่งดูบันทึกไว้หน่อยไอ้นี่นะไอ้นี่สมัยนั้นนะ จี พี ที ศูนย์สามเนี่ยโอ้โหโคตรแพงเลย <laughs> ซื้อมาไปเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วอีกใบหนึ่งผมซื้อในราคาสี่ร้อยห้าสิบมั้งแบบกว่าจะซื้อมันอีกรอบได้กว่าตามหามันได้แม่งแพงมากเลย แต่ผมชอบนะ Phantom Art เนี่ย เห็นป่ะผมชอบมากเลย แล้วก็แบบมันมีฟอยล์เขาเรียกไง มันเป็นแบบคลื่นๆอะไรพวกเนี้ย ผมชอบ art นี้นะ ในบรรดา Phantom ทั้งหมดอ่ะ ผมชอบตัวนี้ที่สุดแล้ว อันนี้ มีสองใบเองอ่าทำไมถึงหาไม่ครบสี่ใช่ไหม คือเลิกเล่นก่อน ตอนนั้นมันหมดยุคแล้ว มันไม่มีใครเล่น Limit Break อะไรพวกนี้แล้วแบบ แล้วก็แบบกว่าจะมาเหยียบไอ้นี่ได้แบบกว่าจะมาเหยียบได้ฝั่งตรงข้ามมันก็รู้ไต่แล้ว มันก็ตบยัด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 แตกไปแล้ว แต่ว่าโดยความชอบส่วนตัวก็ชอบมากๆเลย deck นี้นะฮะ เนี่ยว่าครบสี่ใบ มีจัดบาวด้วย ตามหากันอย่างเยอะมีอะไรอีกวะอันนี้ เออเรื่อยๆ เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไมเฮียทำไมมันใส่มันสองตัว อ๋อ ไอ้นี่มันเลจิ้งนี่มา ตัวเริ่มเลจิ้ง เอ่อมีอะไรอีกวะมีอะไรอีกวะมีอะไรอีกวะนึกก่อนนึกก่อนนี่ยักษ์ แอล ดี อันนี้คู่รองก็ใส่มาอันนี้ก็มาแรกๆก็เก่งอยู่อ่ะจ่ายหนึ่งบาทไป ฝั่งตรงข้ามไม่ยิงก็ห้ามกัดจากมือเออนะ โอ้ พี จี นะสมัยนั้นนะ พี จี ไงแดมนะโอ้แพงจัดเลยนะผมซื้อมาราคากี่ใบวะ สี่ใบพันพันสามมั้งหรือพันสี่เนี่ยไม่รู้ละแต่มันนานมากแล้ว แม่งโคตรแพงเลยใบนั้นแต่สมัยนั้นมันต้องยอมไงเล่นญี่ปุ่นก็ นะครับต้องมีก็มีแค่นั้นตามงบ แล้วก็ เรื่อยๆก็ trigger ก็ไม่มีอะไรฮะ trigger รีเวนเจอร์ก็แย่งกันนะฮะแย่งกันแย่งกันเลจิ้งผมก็เลยแบบ เอา trigger บางส่วนไปให้นู่นดีกว่าฮิวว่าฮิว no name มีแค่นั้นเองแต่ว่าแบบมันก็โอเคอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เอ่อมีอะไรอีกวะแล้วก็ยาวมาถึง อันนี้เลยไหมข้ามอันนี้เลยไหม อีกอันคืออะไร อีกอันคือลูกอาร์ตนี่ ไม่ใหญ่ขิงดู โอ้โหยังเก็บไว้อยู่เนี่ย ดูซะก่อน โอ้ นะรักจริง แต่แต่ผมซื้อกล่องเดียวมั้ง ส่วนส่วนส่วนที่เหลือผมไปรับซื้อแยกเอาเนาะใบฟอยสองใบ พอ พอการมาของ deck ไอ้นี่เข้าอ่ะไอตัว stride ของมันเข้าอ่ะราคาแพงจัดเลยผมไม่ได้เก็บต่อนะ ผมเก็บแค่อันเนี้ยทีดีแล้วก็เศษพวกหัวซีทั้งหลาย แล้วก็เลิกเล่นไป เพราะผมแบบผมชอบรีเวนเจอร์ไงแต่ผมไม่ได้ชอบบวกไอ้พวกวิสาดไอ้พ่อมดไอ้นี่ไงแต่ก็ซื้อมาลองเล่นเฉยๆว่าชอบไม่ชอบแค่นั้นเอง ผมมันก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าแบบผมชอบมังกรอะไรพวกนี้มังกรหน้าหน้าแย้แย้มากกว่าพ่อมดไง ก็สวยดี ดิกเกอร์พีจีน้องคนนี้ก็น่ารักดี พี จี แอล ดี เด็ก แอล ดี ไม่เล่นด้วยนะซื้อมาก็ไม่เล่น คือ stand ตัวนี้ชอบมากเลยนะกินสอง เด้งกับกอง แล้วก็สมัยนั้นคีรูอาร์ตมั้ง มันแพงประมาณเจ็ดร้อยเลยมั้งผมก็สู้ราคาไม่ไหวมั้งผมก็เลยเลิกไปก็ประมาณนี้แหละเด็กลูอาร์ตก็เล่นเอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนแค่นั้นแหละเสียดายครับไม่ได้ไม่ได้เล่นต่อก็เล่นไม่กี่ทีเองเล่นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ deck ทั้งหมดเนี่ยคุ้มสุดก็ไออาบิทนี่แหละเล่นคุ้มสุดดู G Unit กันดีกว่ายูติ Unit มีมันตั้งเลยบ้าซื้อจัดเลย แอล ดี เนี่ย มีมีฟอยหนึ่งใบด้วย นี่ เมื่อก่อนนี่ชอบมากเลยเท่ ยิงสองใบเออเรากินสามมั้งฝั่งตรงข้ามยิงสองถ้ายิงไม่ได้ห้ามการจากมือสุดยอด นี่เซเวทันเดียโบ ก็มี อะไรวะตัวฮิต search เกรดหนึ่งก็มี ออร่าก็มีนะสมัยนั้นเป็นตัวเปิดดีจัดเลย ออร่าสาม อา ก็มีคู่เดียวแล้วก็อีกร่างไอ้นี่อยู่ไหนวะ อีกร่างหนึ่งแล้วก็ใบไหนวะนี่นี่นี่มี reprint ด้วย reprint มันจะเป็น มันจะเป็นฟอยล์แบบเส้นๆลงอ่ะไอ้นี่ธรรมดาอันนี้ reprint นัดรีซื้อมา ไอ้นี่ซื้อมาตอนราคาตกนะร่างสองร่างสองเท่มากนะตัวเนี้ย แต่แม่งแบบดูในการ์ตูนแม่ง <laughs> ดูในการ์ตูนแม่งแพ้โคโน่เทพสี่ พี จี ก็เลยแบบโอ้ my god แต่แต่โดยส่วนตัวผมชอบนะพวกเนี้ยแต่สายคาเลตผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ผมชอบตัวตัวสไตล์มัน เท่ผมผมได้มาราคาสามร้อยห้าสิบมั้งตอนนั้นเขาน่าตอนนั้นลูอาร์ตมันเข้าแล้วมั้งตัวนี้มันก็เลยแบบราคามันตกมั้งก็ได้มา แล้วก็อะไรเนี่ย จีการ์ดของคนนี้มั้งแล้วก็จีการ์ดตัวนี้ จีการ์ดตัวนี้ย้าย เกตหนึ่งเข้าจีแล้วก็ไอ้นี่ อันนี้ นี่ลากสองตัวมั้งจะไม่ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ไอ้นี่บวกหมื่นบวกเท่าไหร่เออบวกหมื่นนะจีการ์ดบวกหมื่นแล้วก็ตัวนี้ <laughs> เอ๊ะตัวพลังจัดเลยนะ บวกห้าพันจำนวนเกตหนึ่งนี่ในหลุม เสียดาย เดกูเลอร์ก็มีนะติดรีเวนเจอร์เสียดายอ่ะสไตล์รีเวนเจอร์มันมีแค่สองตัวเองเขาน่าจะทำเพิ่มซะหน่อยไอ้นี่ตัวทีดีเป็นตัวเปิดที่ดีมากเลยกินกินหนึ่งใบยิงเขาสองคนข้ามเรียกสองนี่ จี บี แปด ผมก็มีนะ แล้วถามว่าได้เล่นไหมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเล่นแค่ครั้งสองครั้งเองแต่ฟอยล์มันสวยมากเลย จี บี แปด ก็มี อันนี้อะไรเป็นตัวอะไรวะ อันนี้เป็นตัว จี อาร์ ของบล็อกบล็อกอะไรวะบล็อกสิบนี่ว่ะเออตัวนี้ก็เท่นะเอาไว้ลูอาร์ตลูอาร์ตผมก็ลงทุนอยู่นะแต่ว่าแบบบางใบถ้าแพงมากผมก็ไม่ไหวเหมือนกันตัวไหนตัวไหนถ้าเก็บได้ผมก็เก็บอ่าสเปคคาดูอีกตัว แล้วก็ เอฟ ซี ที่ไม่มีใครต้องการแต่ผมมองว่า art มันเท่อยู่นะตัวเนี้ย แต่มันใช้งานยากไปหน่อย ไอ้นี่ทำไมมันมีเยอะจังวะ สมัยนั้นจีการ์ดมันมีแค่แบบเดียวมั้งก็เลยอ่ะเอามา <laughs> ซื้อเยอะจัดไอ้นี่โอ้สมัยนั้น ที่ G Unit มันยังไม่มีออร่านะลูกรักเลยตัวเนี้ย กับไอตีตีฮิตเนี่ยมันมี <laughs> สมัยนั้นมันมีแค่สองตัว ยังไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วก็เอาตัวนี้ลงตัวนี้ลงอีกแค่นั้น อ่ะทิ้งหนึ่งใบบวกหมื่นอันนี้ไม่ฟอยของไอ้นั่น ก็ ตัวนี้หมดแล้วมีอะไรละ ก็อีกใบเป็นอะไรวะ unit ไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นอะไรวะ deck เศษหัวซีเฉยๆเอาหัวซีมาทำเป็น deck เฉยๆ เอาไปเล่นกับเพื่อน เงื่อนไขคือ ไม่เกินไม่เกิน R แค่นั้นเอง เอาระดับไม่เกิน R มาสู้กัน แล้วก็ แอล ดี กันดีกว่า <laughs> เป็นไง แอล ดี สิบปีแล้วมั้งผมว่า เป็นไงใครยังมีลองลองเม้นหน่อยดิ แอล ดี แอล ดี Shadow หรือว่า L แอล ดี ของคางเงหรือไม่ว่ารอยัลก็ได้ ดูซะก่อน บอกเลยนะครับ <laughs> กระดาษผมยังอยู่ครบนะ เออ ดูดูรอบๆก่อน นี่ Dark เดนซึอาโมริ อืมแวนแวนจีนะสมัยนั้น โอ้โหแม่งแบบอย่างว้าวเลยซื้อมาแบบมือหนึ่งเลยมั้ง ดูแกะมี sleeve มีเคาน์เตอร์ มีกล่องด้วย แล้วก็ deck นะ อืมบอกรายละเอียดครบ ดู พาไปดู หน้าคุณเลนเหลืองหมดแล้วเนี่ย แต่แต่ดูดูผ่านกล้องอาจจะไม่เหลืองเท่าไหร่ หน้าคุณเลนเหลืองแล้วไอ้นี่ยังพอได้อยู่ ไม่ขาดนะครับ นี่ ในนี้ก็ เออ มีกล่องเอากล่องมารีวิวก่อนดีกว่า กล่องนี่นี่กล่อง อืม อืม รูปดาบ มี Phantom นี่ลากยาวแค่นี้กล่องธรรมดาแหละ สมัยนั้นมันก็มีเยอะแยะ มันก็ มันก็ใส่ในแนวเนี้ย แล้วก็เป็นเปิด เปิดแบบอย่างนี้ แต่ว่าบาง ถ้าแบบกล่องสมัยนู้นมันเป็นแบบ มันเป็นแบบจิกใช่ป่ะ แต่นี่เป็นอันนี้ หรือเปล่าวะ อาจจำผิดก็ได้มั้ง เออ ถ้าผิดก็ขออภัย อ่า มาดูกรอบ มาดูกล่องรอบๆเลย อื้อหือ โคตรภูมิใจเลยดู ขอบเละหมดแล้ว แต่มันก็อยู่กับเรามานานแล้วเนาะ นี่ นี่ยาว อืม เท่อยู่ นี่มี อ่ะ แต่ส่วนใหญ่มันมันไม่มีอะไรแล้วนะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มันเป็นหัวซีอะไรพวกนี้ไปแล้ว มีอะไรอีกวะ อันนี้อะไร เศษอะไรวะนี้ เศษนี่มา อะไร Shadow Witch เสียดายที่ผมเปิด ผมซื้อไอ้นั่นอ่ะ อี บี สิบเอ็ด มากล่องหนึ่งไง ตอนนั้นมันมีงบแค่นั้นกับ ที ดี Revenger ไง แล้วก็เปิดได้อะเสียดายคือไม่ได้ทำคู่ให้มันครบนะ ก็มีแค่แบบเศษๆแค่นี้เอง ลองมาจัดเล่นดูมันมันก็สนุกดีนะ แต่ว่าแบบมันสู้พวกไอ้ Revenger อาจจะไม่ค่อยได้มั้ง แต่แต่ถ้ายุคนั้นมันก็พอได้ แต่ถ้าหลังๆมันสู้ไม่ได้อะ ของแม่งทิ้งห่างเกิน มีอะไรอีกบ้างวะ ดูดีดูดีดูดี เอ้ย นี่ยังอยู่ อะไรวะ นี่กลางดิ หลายปีอะ กระดาษ เฮ้ย ดูดิ ลำลึก อันนี้ playmat ใช่ไหม อย่าขาดนะจ๊ะกระดาษ เฮ้ย โอ้โห ยังดี ดูด้านหลังดิ เฮ้ย มีประวัติด้วยว่ะ ดูดูดูโอ้โห เห็นว่าเห็นว่า Phantom Spectral Duke แล้วก็ Revenger Raging Form แล้วก็ Abyss แล้วก็กระโดดเป็น combo มั้งใช่ไหม นี่ นี่ต่อ combo เล่นด้วยแหม เก็บยังไงครับเก็บดีๆดี ชุบ ฟึบฟึบฟึบ มันยังอยู่นะครับบอกเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยชุบมีอะไรต่อนะมีอะไรมาดูในนี้บ้างวะเออสลิปลืมบอกสลิปสลิปสลิปเป็นอันนี้นะลายคนนี้ อืมแค่นั้นแหละ แล้วอะไรวะ แต่นี่คือหัวซีทั้งหลายนะจากการเก็บมาทั้งชีวิตเลยนะว่าแบบส่วนใหญ่คือ มีงบน้อยก็ไปซื้อตามร้านเอาว่าพี่ครับพี่ครับซื้อหัวซีหน่อยครับ อ๋อได้เลยน้องน้องอยากได้ใบไหนผมก็ค้นไปเลยทั้งทั้งวี่ทั้งวันนะค้นไปเลยหัวซีมีอะไรบ้างนั่งนั่งไล่ดูไปเลยนะ เดี๋ยวออกไปก่อน หัวซีอ่ะ ไปรับเข้ามามั้งสเลเฮกเลจิ้งสุดยอด สมัยนั้น อันนี้ Shadow ไอ้คูลีเจียนวานิลา อันนี้ ที ดี อันนี้ ที ดี บ่อยไปเรื่อยโอ้โหอันนี้แชร์ นี่ บี ที เก้า จี บี ที เก้า มีก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะแหม เรื่อยๆนี่โอ้โหเป็นไง ซื้อมา ไม่ได้เล่นเล่นไม่กี่ทีไม่ถูกใจไม่ชอบบัตเตอร์นะผมชอบรีเวนเจอร์มากกว่า ก็ก็เหมือนอารมณ์มาซื้อมาเอา G Unit กับ พี จี อ่ะสมัยนั้นแม่ง พี จี แม่งไม่มาสักทีหายากเหลือเกิน ก็ไม่มีอะไรแล้วก็นี่ ที ดี นี่ จอมเวทรัติการใบคาเปิดคอท็อปสุดยอด อะไรเนี่ยโกเลม อันนี้จาก แอล ดี ต่อเรื่อยๆเปิดดูเรื่อยๆเผื่อเผื่อถ้าใครมีจะได้ชวนคิดถึงนะผมมัน ไอ้นี่ส่วนใหญ่หัวซีผมก็ไปเก็บใบละสิบบาทนะใบส่วนใหญ่มันต้องเป็นใบที่ได้เล่นน่ะแต่บางใบไอ้เนี่ยผมไปซื้อแบบ พี่ครับขอซื้อหน่อยอะไรเงี้ยแต่ที่เหลือมันเป็นพวกแบบแชร์แบบหัวซีอะไรเงี้ยแบบรับเหมาเข้ามาไง อันนี้ แอล ดี อันนี้รับมา ผ่านไป มีอะไรอีกมีอะไรอีก เรื่อยๆเลยอ่านี่นี่นี่เริ่มช่วงนี้ผมเนี่ย น่าสมัยเรียนรอดอเลิกเรียนรอดอเสร็จอ่ะ มันศูนย์ใหญ่ใช่ป่ะผมต้องไปแวะ ที ซี จี ทุกวันน่ะนี่เลยพี่ครับไปเท่าไหร่แน่สิบบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะหรือหรือยี่สิบไม่รู้สมัยนั้นมันรวยจัดเลยนะเนี่ย ยอมลงทุนเลยซื้ออ่ะนี่ มัสคาเรตก็มีจาก ที ดี ใช่ไหม ที ดี มันได้หนึ่งกล่องใช่ไหมตัวตีสิบสองอ่ะเออก็ไปเก็บซื้อมาแล้วก็ไปเหมามา <laughs> คนอื่นมาอีกโห เมื่อก่อนมันสำคัญมากนะตัวตีสิบสองเนี่ย เดี๋ยวนี้แม่งเศร้าใจไม่มีแล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ความทรงจำมันก็ดีอยู่นะไอ้นี่ ไอ้นี่เดียโบอะตัวนี้เดียโบ อันนี้ทีดี นี่อะไรอีก ตี ไม่มีไม่มี นี่ตัวเซิร์ชมอนเลดเนี่ยทิ้งเกียร์สามหามอนเด็ดแฟนทอมขึ้นมือเออ สุดยอด นี่ไหนวะ ตัวบทเบรก โลบทเบรกก็มี ของไทยเหลือไว้ใบหนึ่ง นี่ มีอะไรอะทิ้งสไตล์ก็มีแหมแต่มีไม่ครบนะ มีอะไรอีกตัวนี้กระโดดมาตัวนี้เป็นไงแต่คู่เกรดสองไม่มีนะแม่งแพงสมัยนั้น มีแค่เกรดหนึ่งครับแค่นั้นเลยเออจะหมดละ แล้วก็นี่เออเป็นคู่รับซื้อบ้างไปละสิบบาท แล้วก็มีเยอะนะที่ซื้ออ่ะ พวกที่แบบเสริมรีเวนเจอร์อ่ะนึกอะไรออกผมก็แบบ ทุกวันทุกวันพุธมั้งรอดอเลิกก็เนี่ยแวะ ที ที จี ไปซื้อเอา นี่ก็มีตรงนี้ก็มี นี่ก็มีมั้ง บางใบซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะแม่แค่คิดก็เสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนั้นเราก็คงแบบอยากได้แบบอยากให้แบบเด็กเราแบบ เฟี้ยวฟ้าว จะได้สู้กับคนอื่นได้ เออดีดีดีมีอะไรบ้าง อืมเนี่ยซื้อมาไม่ได้ใช้เหมือนกันนะขอให้สะสม อูบาวเดียโบ อันนี้ คิคิ ไม่มีแล้ว ตัวนี้อ่ะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วอันนี้เอาไว้เอาไว้ทำอะไรวะโปรโมตัวนี้ซื้อมา แกอันนี้ limit break ว่าตัวนี้อะไรไม่รู้ จะซื้อมาทำไมวะ เออหมดแล้วนะหัวตีที่สะสมมาทั้งชีวิต เดี๋ยวมีอะไรอีกวะเอาเอาออกไปก่อน เหลือเหลืออะไรบ้างเหลืออะไรบ้างดูที่ในนี้ ความทรงจำ ไอ้นี่เป็นพวกอ่า มีเคาน์เตอร์พลังด้วยเคาน์เตอร์พลังก็ที่แถมมาจาก แอล ดี ก็เนื้อมันจะสากๆมั้ง เออเนี่ย เออมีหมื่นหนึ่งเท่มากเลยสมัยนั้นหมื่นหนึ่งกับ กับห้าพันเท่จัด ก็ อันนี้อะไรของสะสมเฉยๆถ้าเป็นแฟนทอมนี่ของไทย ก็เก็บไว้ อันนี้ผม ไปซื้อมาไปญี่ปุ่นก็ไอ้นั่น คือสมัยนั้นตอนนั้นก็เลิกเล่นแล้วแหละก็มีโอกาสเห็นมันก็เลยเก็บมานะคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนชอบมากเลยตั้งแต่ภาคแรกก็เลยก็เลยเอาตัวนี้มาสักใบหนึ่งแม้จะไม่ได้เล่นก็ก็เก็บไว้สักใบก็ ดูดิ มันเหลือกี่บาทสองร้อยเยน <laughs> ดูดูผมชอบมากเลยเห็นป่ะของ เอฟ ซี อ่ะมันมันสลักอ่ะ มันสลักแล้วก็มีอย่างนี้แค่นั้นเอง ซื้อไว้เก็บไว้ดูเป็นความทรงจำ แล้วมีอะไรอีกวะ ตัวนี้ ตัวนี้อ่ะ <laughs> เก็บเกรดสาม ทาทู ไปทำรีเวนเจอร์ อันนี้จาก แอล ดี นะมันใบฟอยเก็บไว้ นี่ปัตดาร์ก ผมซื้อไว้ ผมแบบผมเปิด ที ดี ใช่ไหมแล้วที่เหลือผมไปรับซื้อเอา ก็นี่คือฟอยล์ธรรมดานะนี่ มันมีอีกฟอยล์หนึ่งเว้ยที่ที่มันเป็นเซตอะ ที่มันต้องซื้อพร้อมกล่องมั้งแต่ผมไปรับซื้อใบทีละใบมั้งก็เลยมีนี่ <laughs> บิ๊กดัมก็มีนี่ มีแค่สองใบ นี่เลยคีคาเลตแล้วก็คาเลตซอสซื้อมาก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันตอนนั้นก็เลิกเล่นแล้วเหมือนกันก็สะสมไปก็ นะได้มาใบละร้อย นี่บัสดาร์กใบฟอย ก็เท่นะแต่ว่าไม่ได้เล่น แล้วมีอะไรอีกที่เหลือเป็นใบฟอยของ แอล ดี หน้าหนึ่งอะนี่มอนเลตอุ้ย มอนเด็ดเฟนทอมก็มี ก็เป็นฟอยธรรมดาเลยเสียดายเขาน่าทำให้มันสวยๆกว่านี้หน่อย แล้วก็อบิท คู่แค่นั้นเองแล้วก็คู่รอง คู่รองทั้งหลาย มีปะมีมีติดอ๋อมีคนนี้ แล้วก็มันอยู่ใน deck นะ นี่ Quintet War สวยนะผมชอบนะ art เนี่ยคนเนี้ยผมชอบเลยแต่เสียดายมันเป็น Quintet War ไม่มีใครใช้ เสียดาย art จัดเลย แล้วก็คนนี้นี่ก็น่ารักเนี่ย สมัยนั้นที่ผมเปิดได้อะเอ่อจากซองสุ่มอะผมเข้าใจผิดนึกว่ามันคือ พี จี <laughs> เล่นกับเพื่อนปาเลย พี จี ครับไม่ใช่ Quintet War นะเสียดาย มันดันใช้ Counter Blast แล้วก็ call ห้าใบผมว่า mechanic นี้มันดีอยู่นะ Quintet War เปิดห้า call ถมถม deck อะแต่ว่าแบบมันเหมาะกับ Legion แค่นั้นเอง ก็เป็นความทรงจำที่ดี อ่าเหลืออะไรบ้างเนี่ย เหลือ sleeve แล้วมันไม่มีอะไรแล้ว sleeve อะ นี่ดู เอฟ ซี Shadow Paladin แค่ไหน สมัยนั้นสามร้อยยี่สิบเองนะสามร้อยยี่สิบบาทเอง Phantom Buster Abyss พอผมแล้วแล้วผมก็เลิกเล่นไปใช่ไหมมันหลายปีแล้วพอกลับมาในช่วงปีนี้นะ sleeve มันเห็นประมาณเท่าไหร่วะญี่ปุ่นสี่ร้อยห้าสิบป่ะหรือสี่ร้อยฮะเห็นราคาแล้วผมร้องเลยอยู่ทำไมมันแพงขนาดนี้วะเนี่ย เอ่อแค่ผมแค่รู้สึกว่ามันแพงขึ้นแค่นั้นเองที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวของสะสมนะก็เป็นความทรงจำดีๆของใครหลายๆคนนะ ก็ลองกลับไปดูของตัวเองนะมัน เอ่อไปดูการ์ดของตัวเองนะ มันจะได้มีบอกเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาผมก็เคยนั่งรถไปอนุสาวรีย์เพื่อการ์ดใบเดียวเหมือนกันแค่คิดแล้วก็ตลกเหมือนกันแต่ว่าผมเข้าใจความรู้สึกตอนนั้นนะว่าแบบ เราอยากได้มันจริงๆอ่ะ เออนะ ก็ พอแค่นี้นะครับนะก็เอามาโชว์ให้ดูว่าของสะสมมีอะไรบ้างที่เหลือก็เป็นแวนดีของไทยแล้ว ก็พบกันเราพบกันอีกทีก็ช่วง บี ที มาแล้วกันผมจะมารีวิวนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ